โอ้โห snipe หรือเปล่า เรียบร้อย โอ้โห94 เมตร โอเค น่าจะได้ครับ เรียบร้อย เรียบร้อย มีป่ะ เรียบร้อย โอเค เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Modern Warfare ภาคที่ 2 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่กับปืน TAQ56 นะครับ หรือปืนสกานั่นเองนะครับ ก็เป็นปืน AR อีกกระบอกหนึ่งนะครับ ที่พอมาอยู่ในภาค 2 เนี่ย มันน่าเล่นขึ้นมากๆนะครับสำหรับผมนะ คือภาคแรกเนี่ย ปืนมันก็ดีแหละ แต่กระสุนอ่ะมันน้อยมากนะครับ แมกกาซีนเริ่มต้นเนี่ยมีแค่ 20 นัดเองมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนแมกกาซีนแต่งก็มีแค่อันเดียวเพิ่มมาอีกแค่ 5 นัด แค่นั้นนะครับ แต่พอมา อยู่ในภาค 2 ครับ มันมีแมกกาซีนแต่ง 40 นัด 60 นัด ก็คือ ภาคนี้ไม่งกกระสุนนะครับ ก็คือน่าเล่นขึ้นมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของแต่งเลยนะครับ เริ่มกันที่บาเรลก็แล้วกันครับ บาเรลผมเลือกใส่เป็นตัว 17.5 นะครับ Thunder Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะบวก damage แรง hip fire แล้วก็กระสุนเดินทางเร็วขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น muzzle ผมใส่เป็นตัว Eco Race 80 นะครับ ตัวนี้ก็เก็บเสียงกระสุนเดินทางเร็ว damage แรงนะครับ แล้วก็ Recoil Smooth นะครับ ต่อมา Under Barrel ผมเลือกใส่เป็นเจ้าตัวนี้ครับ Rock Grip Precision 40 นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของ Hip Fire Recoil แล้วก็ Invoking Steadiness นะครับ แล้วก็แมกกาซีนผมใส่เป็น 40 นัด แล้วก็ optic นะครับ ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ SC Oscar 9 นะครับ ก็จะเป็น scope 4.8 แล้วก็สลับกับ Red Dot ได้นะครับ เผื่อยิงในระยะใกล้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ของแต่งคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับสกานะครับในภาคที่ 2 นี้มันจะน่าเล่นขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Switching mags.
เรียบร้อยตรงหน้าต่างตายแล้ว อุ้ย โอ้โห snipe หรือเปล่า เรียบร้อย โอ้โห94 เมตร ปืนดีดอยู่นะ ดีดอยู่นะ ตรงนี้สังหรณ์ใจไม่ดีเลย เมื่อกี้เพื่อนตาย ซีโดนครับ นี่ไงโหมันใช้ปืนไล่ทุบเพื่อนเรา หายละยิงมาจากบนตึกโน้น แน่นอน ไอ้ไง เป็นไงล่ะ โอเคผมจะวาง cluster mine ไว้จุด C เพราะผมรู้สึกว่าจุดนี้มันโดนบ่อยเหลือเกินครับมันอยู่กลาง map ไงไอ้จุด C เนี่ย มันเลยเป็นที่ต้องการของ เหล่าทหารศัตรู จุด D D โดนเหรอ ไอ้จะมาหลอย จะมาหลอยเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะพลทหาร ตอนนี้ผมมี sentry กัน จะเอาไปวางไว้มุมไหนดีวะ มุมนี้ดีปะ มุมนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปช่วยทางฝั่งนี้กันครับ ทางฝั่งดีตรงนี้ เพราะมันโดนยึดไปแล้ว โห เรียบร้อย reload แป๊บ ปา stun เข้าไป โดนด้วยฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเด็กแว้นเฮ้ย <laughs> เด็กแว้น โอเค เราน่าจะได้ครับตอนนี้มี ยานเกราะเข้ามาเสริมแล้ว โอเค อยู่ในบ้านมี ชั้น2อัดเข้าไป นั่นแหละเพื่อน ผมอยู่ห่างๆอย่าห่วงๆ เฮ้ยตรงนี้ก็มียานเกราะ มันจะไม่ได้จริงๆไงจุดเนี้ย โอ้ ข้างบนครับ โอเคน่าจะได้ครับ เรียบร้อย เฉียไม่ตายอีก เอ้า เฮ้ยจากไหนอ่ะ หมดยังวะ ไม่หมดนั่นไงว่าแล้วว่ะ ว่าแล้วมันต้องมีครับ โอเค ข้างบน มีตัวหนึ่ง ไอ้นี่แหละจำได้ หมดยัง โอเค น่าจะเคลียร์แล้วครับจุดดี เดี๋ยวเราลงไปเก็บกล่องกระสุนตรงนี้แล้วไปต่อกันดีกว่า เฮ้ย เอ้ยยานเกราะ มันมาแล้วครับ มีเพื่อนลงมาปะ เฮ้ย มันมามึงยิงใส่เลยเหรอ มันมามันยิงใส่เลยครับ ตรงนี้มีตัวหนึ่ง โอ้โหไม่ตาย เป็ด เรียบร้อย มีป่ะ เรียบร้อย โอเค ยานเกราะยังไม่พังอีกเหรอ โอ้ ปืนมันเล็งช้าครับผม มันสู้เขาไม่ได้ครับระยะใกล้ ไม่เป็นไรเอาใหม่ เดี๋ยวลงจุดสีแล้วกัน โอเค โอ้โหดีโดนยึดอีกแล้ว เราต้อง พยายามรักษาระยะห่างครับ ไกลมากไม่ได้เพราะปืนเราเล็งช้าเสียเปรียบ ทำอะไรครับผม ทำอะไรอยู่คนเดียว ผมเติมเอา จะเอาไอ้นี่ไปปา ยานเกราะ โดนปะ โอ้โหมันยิงจากไหนวะ โอ้โหจากนู่นเลย นี่จะโดนเอาครับ โอ้ย ไอ้บินจากบนฟ้า เสียงอะไรวะน่าจะหมดแล้วนะ เพื่อนมาครั้งนี้ โอเคเอ้า เฮ้ยอะไรอีกวะ โอ้โหยิงโอ้โหยิงจากตรงนี้ยังโดน คือกระสุน <laughs> รถถังกระสุนมึงไม่ย้อยเลยเหรอครับโอ้โหแม่เจ้า ตรงแนวเลยกระสุนนะ เฮ้ย โอ้โหเพื่อนตาถั่วมาก เฮ้ย เชี่ยเอ้ย มีคนยิงมาจากฝั่งนู้น น่าจะ โอ้โห โอ้โหปืนอย่างสายเลย โอ้โหไม่ตาย นี่ผมแต่งอะไรของผมเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า นี่เรายิงใครไม่ตายเลยเนี่ย คิดว่าใครยิงผมวะ โอ้ไม่ตายอีกแล้ว ไม่เอาดีกว่า พอละ ลงมา ลงมาดิวะ ถล่มมัน มันมีคนมั้น่ะ ยิงอย่างกับมีคน โอ้โห ถึกเกิน